ดังๆ แล้วก็อะไรที่มันปกป้องสิทธิpersonal rights ใช่ไหมมาดูซิอันไหนเข้าข่าย litigation involving tobacco industry อันนี้คือดูแลเกี่ยวกับเรื่อง tobacco ข้อ 2 movement against drunk driving เมาแล้วขับ จะต่อต้านการเมาแล้วขับ foreign military campaigns เกี่ยวกับการทหารต่างชาติ ข้อ 4 protection of free speech อันนี้เราตอบอันนี้มาใช่ปะ
ใช่
นะคะ แล้วก็ corporate mergers ทำอันนี้ตัดไป ทีนี้คิดว่าอันไหนที่สำคัญหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
อืม ข้อสามนะครับ
ข้อ 3ถูกต้อง อันนี้ตอบข้อ 3นะคะ
ครับผม
personal rights มันก็คือข้อ 4มันก็คือ personal rights นั่นแหละ แต่ทีนี้ personal rights ในที่นี้มันคือหมายถึงว่ามีคนไปประท้วงแล้วแบบว่าไปรบกวนชีวิตคนอื่น ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่สิทธิทางด้านการพูดหรือว่าการโหวตนะคะ
ครับผม
อ่ะมาดูข้อ 3นะคะ อันนี้อ่านดูแล้วเนี่ย เราคิดว่าส่วนใหญ่มันเป็นอาชีพเกี่ยวกับอะไร
อืมเกี่ยวกับแบบ การแบบ healthcare ใช่ไหม
Healthcare แล้วก็อะไรคะครึ่งล่างจะเป็น healthcare ซะส่วนใหญ่
แล้วก็ คอมพิวเตอร์แบบ engineer อะไรพวกนั้นอะ
อืม ใช่
ประมาณนั้น
เกี่ยวกับพวกวิศวะคอม แล้วก็เกี่ยวกับ healthcare เนาะโอเค
ครับผม
มาดู เขาถามว่า social situation สถานะทางสังคมตอนเนี้ยในชาร์ตเนี้ยมันบอกอะไรเรา มัน reflect หรือว่าสะท้อนให้เห็นอะไร สะท้อนให้เห็นว่า high educated population คนมีการศึกษาสูงขึ้นใช่หรือเปล่า หรือว่าสะท้อนให้เห็น ethnic diversity ethnic ในที่นี้คือเหมือนเชื้อชาติสัญชาติผิวเหลืองผิวดำอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
นะคะ หรือว่า wealthy population คนรวย aging population คนมีอายุยืนขึ้น หรือว่า full employment full employment คือแบบ
อืม